ฟุกฟิกคนจน คนหน้ามนบ้านหนอง
งานนี้เลยไม่ไม่ได้มาเอา ไม่อยากเอาเมียมาเลย
Okay, are you ready? Well, let me tell you what to do. Let's go. Ah, look at it, get it just like that. Walk it, it, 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 lock it.
วางสปาร์ต้าลง ถ้าไม่อยากแดกบาเลตต้ากู ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโทกทะเททึกทัก ทึกทิกทักเทฮะทึงทึงทิ้งทิ้งทะเทง
Okay, are you ready? Pull a minute, tell you what to do. Let's go. Ah, look at it, get it just like that. Walk it, it, walk it.
You know I'm walking.
ไม่ได้นางสาวงามแต่ว่าหัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมก็ยานสิจมอย่ากองตีนโอ้ยใจหายใจหายใจหายสม
เขาได้ฉายาว่าสักกรินดาวร้าย บ่ายปอธีรวัตร
แพ้เลยไม่มันแดนโรไง